ดีครับผมสวัสดี FC อาเซ็นฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวอาปิ่น
เยอะมาก
อาปิ่นซื้ออะไรวันนี้ ซื้อชั้นวางเนาะ
อ่ะ
ต้นสักทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต้นสักทองเฟอร์นิเจอร์
สวยทั้งนั้นเลย
ที่ นี่มาจากจังหวัดแพร่เลยนะครับผมนี่พี่เขาบอกว่า ถ้าอาเซ็นฟาร์มรีวิวให้ เดี๋ยวเขาลดให้ 100 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนนะครับว่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับที่อาปิ่นชอบนะครับ ผมเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับ ถ้าต้องการเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ นี่อย่างชุดนี้นะครับโต๊ะกินข้าวแบบสวยหรูใหญ่ๆ ต้นไม้สักเลยนะครับ ผมเพื่อนๆราคานะครับ27,000 บาทนะครับ พี่ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อนะครับ
ตัวเองนี่ชั้นรองเท้าเหรอ
ครับ
อ
อันนี้ให้1,000ได้
ย่างชุดนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้6,900ครับ
6,900นะครับ
ไม้ประดู่
พี่เขามาจากจังหวัดแพร่เลยนะครับ ผมเพื่อนๆ
นั่งสบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่งานเกษตรอีสานใต้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะครับ ให้ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 095 เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำดีกว่า สวัสดีครับพี่
ครับผม
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดแพร่ครับ
พี่ยืนมุมนี้ดีกว่า พี่อยู่ มาจากจังหวัดแพร่ชื่อร้านนะครับหน่อยครับ
ร้านต้นสักทองครับผม
ร้านต้นสักทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ
ครับ
พี่รับส่งทั่วประเทศไหม
รับส่งทั่วประเทศครับผม
ส่งทั่วประเทศเลยนะครับ เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
เบอร์โทร 093
093
147
147
3157
3157เอาถ้าสมมติผมจะไปเชียงใหม่ผ่านร้านพี่ไหม
ผ่านครับผมอยู่ก่อนถึงสามแยกเด่นชัยครับ
ก่อนถึงสามแยกเด่นชัยนะครับ
ครับ
ร้านอยู่ติดถนนแบบใหญ่ๆเลยไหม
ติดถนนเลยครับผม
ชื่อป้ายขึ้นป้ายใหญ่ๆว่าอะไร
มันจะเป็นศูนย์โอท็อปตรงนั้นเลยครับผม
ชื่อร้านนี่เลยนะ
ร้านต้นสักทองเลย
ต้นนี่นะครับผมเพื่อนๆต้นสักทองเฟอร์นิเจอร์ครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ นี่
ไม่ผลเก่า
เบอร์โทรตามนี้เลยครับเพื่อนๆจะได้เฟอร์นิเจอร์แบบไม้สักของแท้เลยนะครับแบบ
มีตะปูเสือนั่งเลย
มาข้อดีของเฟอร์นิเจอร์ไม้มันดีไงพี่
อายุการใช้งานนานครับผมแล้วปลวกไม่กินแน่นอน100%ครับไม่สัก
ไม้สักนะครับ คือนี่คือคุณภาพของไม้สักนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่แบบว่ามันหรูดีอะผมว่ามันหรูและคลาสสิกด้วยนะไหมอาปิ่นก็
ชอบ
จัดชุดนั้นไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง <laughs> เอาชุดเล็กไปก่อนเอาจิ๊บจิ๊บไปก่อนครับ แล้วแม่ชอบตัวไหนนะ อ๋อเตียง
โต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าว
อ๋อโต๊ะกินข้าวตัวนั้น โต๊ะกินข้าวตัวนี้ชุดนี้เท่าไหร่พี่
3,900ครับ
ชุดเล็กชุดเล็กแบบนั่งสี่คนพับได้กระทัดรัด
3,900พับได้นะครับผมเพื่อน แบบ
ไม่แพงครับขายราคาโรงงาน
แต่ของเรา
นี่ครอบครัวขนาดเล็กนะครับผมเพื่อนๆไม่แพงนะ
แล้วแม่ได้ก็รอโดน
มันพับได้พับเก็บได้ทุกตัวนะเดี๋ยวให้พี่ขออนุญาตครับเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรครับผม
พับได้ครับผม ต้น
พี่ต้นนะครับพี่ต้นสักทองเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่มันพับได้แบบนี้นะครับผมคือข้อดีผมชอบตรงนี้แหละเนี่ย เออ มันประหยัดพื้นที่ได้ด้วยนะครับผมเพื่อนถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้ว อย่างเงี้ย แล้วก็พับเก็บ
แข็งแรงนะครับลองนั่งดูได้แข็งแรง
เออเดี๋ยวผมขอนั่งดูหน่อย
แข็งแรงมากเลยนะครับ
พี่ถ่ายซื้อถ่ายหน่อยพี่ต้นถ่ายหน่อยพี่ต้นตัวนี้ก็พับได้ใช่ไหม
โต๊ะกลางก็พับได้ครับ
เออ เออเท่ดีเท่ดี โอ้ชอบชอบชอบอย่างชุดนั้นเท่าไหร่ครับตัวเช่าชุดนั้น
ชุดนี้19,000ครับ เป็นงานโมเดิร์น
หมื่น อ๋อ19,000นี่สำหรับ
ไม้หนา3 นิ้วครับ
เหมาะสำหรับร้านไอ้นี่เลยเนาะร้านอาหาร หรือไม่ก็ตามบ้านก็ใช้ได้เนาะพี่เนาะ
ใช้ได้ครับผมเป็นงานโมเดิร์นครับเป็นงานสมัยใหม่ครับผ้ม
โอ ครับ
ราคาคุยกันได้ลดได้มาต่อกันหน้างานได้เลยครับ ไม่มีค่าขนส่ง
อ่าพี่เขาแล้วพี่เขาส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วชอบนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบนี้นะครับ เรามาจากจังหวัดแพร่เลยนะครับ พี่ต้นเขาอยู่จังหวัดแพร่นะครับ เยอะมากๆแต่วันนี้เพื่อนๆถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ งานนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะอยู่นี่อีก2 วัน
อ๋อพี่ต้นอยู่อีก2 วันเหรอ
ครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นแม่ <laughs> พี่ต้นอยู่อีก2 วันนะครับ ก็คือรอ
มาดูได้มาดูได้อีก
รถ10 ล้อมาขนกลับ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็คือจะลดราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆมานะครับ เพื่อนๆมาเพราะว่าพี่ต้นไม่ขนกลับไม่อยากขนกลับเนี่ยเห็นไหมครับสโลแกนเขาไม่ขนกลับแล้วครับ คือจะดั้มราคาให้อีกครับ เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ถูกกว่านี้อีกครับผมเพื่อน <laughs> เพราะว่าถ้าขนกลับก็ต้องเสียค่ารถขนอีกนะครับ
มาอุดหนุนได้เลยที่มออุบลครับผม
มาหาพิกัดที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ครับ
เพื่อนๆปักหมุดมาเลยปักหมุดมาง่ายๆมากนะครับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมาก็จะเห็นร้านพี่ต้นนี่แหละครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลยครับพี่ต้นเนี่ย <laughs> เสี่ยต้น เอาวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ครับ ขอบคุณมากที่มาอุดหนุนครับผม
ครับ ยินดีครับผม